ครับ มื้อนี้พบกับตั้มหล่วยหล่าย chanel ครับ มื้อนี้พามาเบิ่งไก่ป่าครับ นี่ครับ ความสวยของไก่ป่านะครับผม นี่ก็ไก่แม่นะครับ งามครับผม โอ้ย เสียง ฟังเสียงครับผม อันนี้เอามาให้น้องไว้เฮ็ดทำพันธุ์ครับผม สนใจติดต่อได้นะครับผม ณัฐพงศ์คนเลี้ยงควาย เอ้ย เลี้ยงวัวครับผม ช่องยูทูบครับผม โอ้ย งามเนาะ ตาออนซอน พู้นนะ เบิ่งมันขัน 2,000 ครับตัวนี้ เบิ่งครับ เบิ่งรูปร่างทรงองค์เอวครับ งามบ่ครับ อันนี้แม่พันธุ์ครับ ก็สิมีลูก กำลังสวยงามครับ ผู้ใดมักไก่ป่าสวยงาม ฟังเสียงขันม่วนๆ จั่งซี้ครับ สนใจทักมาได้เลยครับผม โอ้ย สุดยอดครับผม ไอ้ยักดอกเลยนะครับ หางงาม ปีกแทงครับ ปีกแทงลงล่าง สวยงามครับผม ครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ